มีคนเคยทักแรงๆก็คือเหมือนแบบเพื่อนก็จะทักว่าหน้าอกไข่ดาวอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อวิมลศิลลาค่ะ ชื่อเล่นชื่ออุ๋ยค่ะ มาจากชลบุรีค่ะ เบื้องต้นเลยก็คือเป็นคนที่แบบว่าหน้าอกเล็กค่ะเวลาสวมใส่เสื้อผ้ามันก็จะแบบไม่มีความมั่นใจ เพื่อนๆก็ทักว่าลองไปเสริมหน่อยไหมเวลาใส่เสื้อผ้าจะได้ดูมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ทางโซเชียลเลยค่ะ ก็คือติดตามเพจของโรงพยาบาลเลอลักษณ์อยู่แล้วค่ะ เนื่องจากว่าน้องสาวเคยมาทำตากับจมูกที่นี่สองคนค่ะทำออกไปแล้วผลลัพธ์สวยค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลือกที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ เดี๋ยวจะไปเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ฝากติดตามผลหลังทำด้วยนะคะ
ตอนนี้ยุบบวมดีแล้วค่ะ ก็ไม่มีความรู้สึกเจ็บมากเท่าไหร่นะคะ เหมือนของจริงมากค่ะ มีเพื่อนหลายๆคนทักค่ะว่าทรงสวย แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากค่ะ ดูไม่เป็นบล็อกค่ะ เวลาใส่เสื้อผ้าก็คือสวยดูเหมือนแบบว่าไม่ได้ทำมาค่ะ ก็สองวันก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วค่ะ ไม่ได้มีความรู้สึกแบบที่ทางคนที่เขาเคยมาศัลยกรรมก่อนหน้านี้ค่ะ แผลทำอยู่ใต้ราวนม ตอนนี้แผลหายสนิทดีแล้วค่ะ แผลสวยค่ะ แผลเล็ก จะขอเชิญเพื่อนๆ หรือว่าใครที่คิดที่สนใจที่จะทำหน้าอกอยู่แล้ว ขอแนะนำให้มาทำโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ ได้มาตรฐาน ทำออกมาแล้วก็การันตีได้ค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ